สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมคนเดิมนะครับไมหนูนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกมLOL นะครับผมซึ่งเป็นเกม MOBA ที่ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่แต่ว่าโอเคผมจะมา cast เกมคนเล่นกันนะครับผมซึ่งโอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เรามาเริ่มเล่นกันเลย ครับผมเมื่อเข้าเกมแล้วครับมาเราลุยกันเลยซึ่งผมเล่นธนูแล้วต้องลงข้างล่างใช่ป่ะมาลงข้างล่างกัน <laughs> จำวิธีเล่นเพื่อได้แล้วครับผม มา เดี๋ยวผมจะลงข้างล่างมาก่อนนะกับ ส่วนมาก LF ผมไม่ค่อยรู้จักชื่อตัวละครสักเท่าไหร่อ่ะรู้จักตัวที่เราเล่น <laughs> มาครับเพื่อนปักหวาดจะอ่านเพื่อนปักหวาดตรงต้นไม้แล้วเนาะต้นไม้นี่มันสามารถทำให้เราพลางตัวได้ครับ ว่าหลบศัตรูหรือเวลาหนีศัตรูอะไรอย่างงี้เฮ้ยเดี๋ยวนะข้างล่างมันมี3ตัวเนี่ยมีเซอร์ฟีด้วยเนี่ยโอ๊ยโอ้โหนี่แน่นี่แน่ <laughs> เอาไปแล้วโอเคมาครับ ตอนนี้เราเก็บเหรียญไปได้ก่อนนะ เก็บเหรียญไปเก็บเหรียญไปมีศัตรูไปครับผม ซึ่งผมจะบอกว่าที่ผมชอบเกมโอมิวจิเพราะว่าผมชอบดีไซน์ตัวละครอะไรเงี้ยใครเล่นโอมิวจิใครรู้จักตัวโมมิจิผมชอบตัวนั้นไม่สุดเลย มันเป็น skill ที่แบบผมชอบอะไร <laughs> ไม่รู้ว่ามันชอบแต่ว่า LL กับ RV ผมก็เล่นได้นะแต่ไม่ค่อยเล่นบ่อยเท่าไหร่ เล่นไปหัวร้อน <laughs> เอ้ยเพื่อนเปิดตัวก่อนเลยเดี๋ยวเพื่อนโอ้โหยิงไม่ทันนะเพื่อนเข้ามาก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น ผมจะยิงตัวเล็กก่อนนะ เรารอ <laughs> เอ้ยกิ้งก่าน้ำอ่ะเรียกว่ากิ้งก่าน้ำกิ้งก่าน้ำมานี่ไง <laughs> ผมเรียกว่ากิ้งก่าน้ำอ่ะจำชื่อไม่ได้มันชื่อว่าอะไร มาเรายิงก่อนเราเก็บก่อนเราต้องเก็บฟาร์มของก่อนนะซึ่งLL จะแตกต่างกับ ROV ตรงที่ว่า ถ้าเราซื้อของหรือมีตังค์เนี่ยเราต้องกลับป้อมเท่านั้นครับเราไม่สามารถซื้อตรงนี้ได้เลยเหมือน ROV นะหรือโอมิวจิเหมือนกัน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนโอ้โหเพื่อนโดนหลอยเพื่อนโดนหลอย เราจะเก็บไปเรื่อยกันนะครับผม เราจะค่อยค่อยๆนะค่อยๆไหลเข้าไปครับผมให้เพื่อนลดให้ศัตรูเลือดลดลงเรื่อยๆโอเคผมปักไหวเพื่อนแล้ว มา เดี๋ยวเราเก็บก่อนอย่าพึ่งนะเราจะฟาร์มของก่อนเราจึงไม่รีบเอาเพื่อนลุยแล้วเพื่อนเอาลุยเลยยิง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 นี่เลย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 ตายโอ้โหยิงเดียวโอ้โหเข้าไม่ได้ว่าไปผมตายแน่นอนเลย เราจะเสี่ยงไม่ได้ครับต้อง safety first ไปก่อน
Okay.
<laughs> มารอก่อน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 เราจะไหลตัวของเขาไปเรื่อยครับผมเราตัวพวกมันไปเรื่อย ไปตกไปก่อน <laughs> เอ้ยมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วเอ้ยอยู่นี่ก็มาเพื่อนเพื่อนนี่แหละนี่แหละยิงยิงนี่แหละเฮ้ยคิวจะหนีเราไปได้อะโหแม่งบิงอีกแล้วชอบบิงหนีอ่ะ ก่อนเลยก่อน เราจะลอยไปได้ครับเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ตัวธนูนี้คล้ายกับตัวธนูของอาวีผมจำชื่อไม่ได้ลืมหมดแล้วอ่ะชื่อ ที่เป็นตัวเอลอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะรอเดี๋ยวเรามีธนูเรียบร้อยครับเราเวลเรามีธนูน้ำแข็งแล้วข้างบนกำลังมันเลย อ่ะใครจะ first blood คนแรกครับผมมา ยิงยิงยิงก่อนยิงก่อนเอ้ยไอ้กิ้งก่าน้ำ <laughs> นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงโหไล่ไม่ได้ลูกน้องไม่ตีเรา <laughs> อ่ะเดี๋ยวยิงรอก่อนยิงรอก่อนยิงรอกัน เอาทำไงดีวะเดี๋ยวเราเพื่อนเรามาเพื่อนเรามาเพื่อนมาเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรากำลังไปพุ่มหญ้านะเราต้องล่อ ยิง เอาหายนี่มาขวางทำไมอ่ะยิงก็ได้วะเอายิงเลยยิงเลยเพื่อนยิงยิงยิงเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่เลย first blood นี่ <laughs> double kill ทันทีแบบฟุกๆ <laughs> เฮ้ยกลับป้อมกลับป้อมกลับไม่ไหวแล้วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <laughs> ถือว่าเป็นการ เปิดตัวที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่อลังการ เดี๋ยวเราจะไปเติมเรื่องก่อนเลยครับผม มาเราพร้อมแล้ว <laughs> กลับมาจากกับเพื่อนๆต่อครับผม ยิงยิงรอยิงรอ เพื่อนไอตัวพี่ ตัวปืนอยู่ข้างบนครับผม ข้างบนหัวเราไม่ใช่ข้างบนด้านบนนะไม่ใช่เล่นบนนะ ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน จะยิงเดียวไม่ได้วะลองยิงดูไป โดนไหมวะโดนไหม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  ไม่โดน <laughs> วืดอีกแล้วอ่ะเราเก็บตรงนี้ก่อนดีกว่า <laughs> เพื่องบกินของมึงแก <laughs> อ่ะโอเคมา อ้าวเซราฟีถูกสังหารแล้วครับผมไอ้ยะ เราเก็บของเราต่อเลย นี่เนี่ย สังหาร2ตัวเลย เยี่ยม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  อ่ะเดี๋ยวผมจะยิงตัวนี้รอก่อนอ่ะปล่อยนกไป <laughs> ไม่มีไหมอ๋อไม่มีใครตรงนั้นเจอนะเพื่อไม่เจอใครแอบซุ่มฟาร์มอยู่อ่ะผมยิงต่อดีกว่า เดี๋ยวต้องลอยต่อเดี๋ยวเพื่อนใจเพื่อนใจเย็นนะนี่นะนี่นะต่อยก่อน เราเดี๋ยวกลับมากันนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปที่ต่อ ตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อไอ้กาน้ำ <laughs> นี่ผมยิงก่อนปักหวาดรอไอ้กี้กาน้ำวิ่งใหม่ก็ไม่ใช่มันกระโดดใหม่ก็ <laughs> ขอแอบกันนะเพื่อน เพื่อนบอกเราขอแอบกันนะเพื่อน <laughs> เฮ้ยเพื่อนโมโหเพื่อนโมโหคำราม <laughs> อ่ะเรานี่ต่อยิงต่อเอ้า โดนไหมจะโดนไหมจะโดนมืดไหมมืดหมดเลยโถ่เอ้ย เรานี่ต่อเฮ้ยรู้สึกมันจะมีคนลงมานะระวังด้วยนะเพื่อนระวังด้วยนะ เห็นไหมเอ้ย ยิงยิงเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลุมไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนก่อน ยิงนก <laughs> นี่ไงนี่เอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ไม่เอาเราก่อนเลยอะไม่เห็นเราตัวเราบางเรายิงยิงไปยิงไปยิงไปเอ้ยอย่าอย่านี่ออกแม่งเลยนี่เฮ้ยเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเพื่อนนี่ killer ทันที อ่ะ โอ้ยโอ้โหโดนฉลาม <laughs> โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนไหวไหมเพื่อนโอ้โหเพื่อนยังรอดเลยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนคนนั้นช่วยอยู่ โอเค เพื่อนกันตายเพื่อนกันตายเพื่อนกันตายเราต้องไปช่วยเพื่อนต้องไปช่วยเพื่อน นี่นี่นี่ตายไหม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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายไหมจะตายเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยผิดโอ้ย โอ้โดนตัวอาลี ใช้ skill นะที่ว่าเป็น skill ลุ่มหลงอ่ะตายหาเลย <laughs> shut down เราเกิดแล้วอีก3 2 1โอเคเราเกิดแล้วผมปะลุยต่อไปโอ้ยเดี๋ยวป๊อปแตกออกข้างบนอ่ะ ไม่ดูเลยอ่ะเอายิงดูไปโดนไหมโดนไหมไอ้นั่นมันหลุดไอ้นั่นมันหลุดเฮ้ย เอาเลยวิ่งเฮ้ยเพื่อนขอค่าขอค่าเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน <laughs> เพื่อนตีเขาไม่เลยเพื่อนใจเย็นเพื่อนขอบ้าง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 ขอเพื่อนผมไม่ทันแล้ว <laughs> โถเอ้ยจะมา last kill ซะหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้ไก่ไก่นะครับ ยิงยิงยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิงนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยยิงยิงยิงดิวะเออ เฮ้ยใกล้แล้วเพื่อนเออ double kill เลยทีเอ้ยไอ้นี่มาร่วมจอยด้วยเหรอไอ้ปืนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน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  เออเพื่อนเราฆ่าแล้วโอเคครับถือว่าสี่สังหารสาม บอกไปไกลเป็นสี่วะเนี่ยยังดียังดียังดีอ่ะเราเก็บต่อเรายังมีตัวดูดเลือดนะ แต่เราก็ไม่ไว้ใจเหตุการณ์เหมือนกันว่าจะมาตอนไหน เดี๋ยวแอบเข้าป้อมกัน <laughs> อ่ะมาผมขอยิงตะลูไป โดนไหมโดนไหมโดนไหมโหวุดหมดเลย <laughs> เก็บตรงนี้ก็ได้วะ เราเก็บก่อนอย่าให้ตัวเล็กตีป้อมนะครับผม เฮ้ยเพื่อนลงล่างช่วยดีไหมอ่ะ ช่วยดีไหมอ่ะไปไปไปยิงลงไป <laughs> เอ้ยไหวไหมอ่ะ เออเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันลุมเราอ่ะเราเอาลงกลางป้อมกลางไปก่อนดีกว่า เออ นี่ไงยิงเลยยิงเลยเนี่ยเนี่ย เออเออโอ้โหเซราฟีมาอีกแล้ว อ่ะโอเคเซราฟีตรงนี้ที่ผมรู้สึกว่า skill มันก็น่ารำคาญกันนะเป็น skill ก่อกวนอ่ะเออ โอเคเดี๋ยวเราลงก่อนลงก่อนโหไม่มาสามตรงกลางแล้ว นี่ยิงก่อนนี่ไม่โดน <laughs> ไปธนูสามห้าฐานเสือ เดี๋ยวก่อน โอเคเซราฟีมาตรงนี้เราต้องการ คีบไว้ก่อนอย่าให้มันคีบเข้ามานะ โอเคยิงก่อนมีเพื่อนมาช่วยแล้ว หรือว่าเพื่อฆ่าอีกาน้ำได้ <laughs> โอเคเรานี้ก่อนเราตรงนี้ก่อน จะยิง ธนูไม่ยิงดีวะ <laughs> ยิงธนูตรงไหนยิงโลไหมยิงตบตัวเนี่ยอ่ะ จะได้ไหมเนี่ยอ่ะลองดู ไม่เอาดีกว่า <laughs> เป็นคนเปลี่ยนใจอะไรง่ายนะ <laughs> คนเสีย skill ฟรีเผื่อเราตกลำบากเดี๋ยวเราวิ่งหนีไปได้ <laughs> อ่ะเรากัน creep ตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้เก็บหอมรอมริบไว้ก่อน อ่ะเราวางวะไว้ก่อน เดี๋ยวโอ้โหโดน skill ได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวเผื่อมีใครมาแอบซุ่มต้นไม้นะ นี่ก่อนนี่แหละนี่แหละ <laughs> นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องพูดทุกคนทุกคนยิงไหมยิงแม่งเลยโดนไหมไม่โดนโอ้โหวืดอีกแล้ว ปล่อยตกแม่งเลยนี่มีนกชด <laughs> เฮ้ยเพื่อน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 ใจเย็นเพื่อนยิงยิงยิงแอบก่อนยิงก่อนยิงอาลียิงอาลีโอ้โหอาลีไม่กระโดดหนีไปละเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ก็ไอนี่ก็ได้เอายิงยิง นี่ killing ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเพื่อนโหอยู่ตรงไปตรงมาเนี่ย <laughs> ป้อมแตกครับป้อมบนแตกแล้วเพื่อนทำลายแล้ว รอป้อมกลางแตกบ้างดิอย่าน้อยหน้า อ่ะโอเค เดี๋ยวเรารอกันรอเดี๋ยวฟรีเป็น skill หมูนะต้องวางอย่าอยู่รวมกันเกินไปอ่ะ เฮ้ยป้อมแตกแล้วยิงเลยนี่เอาเลย rampage แล้ว <laughs> ได้แบบงงๆนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราอ่ะต่อตีนะ เอ้ยเดี๋ยวกลับก่อนดีไหมกลับก่อนดีกว่ามา ยิงก่อน เราเก็บไว้ก่อนตอนนี้กำลังช่วงหาเศษหาตังค์ <laughs> ดีอ่ะดีอ่ะ โอ้ skill ติดไฟด้วยผมชอบดี skill วาง ถ้าซื้อมันจะมีวาง item ที่แบบสามารถติดไฟได้ยิงอะไรเงี้ย ยิงโดนไหมโดนไหม เดี๋ยวเราก็ยิงเราไม่ได้บอกท่านผู้ชมวันนี้วะ <laughs> ไม่โดนมืดอีกเหรอเนี่ยอะไรวะ อ่ะยิงไปก่อนยิงไปก่อน ต่อไปผมก็จะมา ป้อมแล้วป้อมป้อมโอ้โหเซฟฟีฆ่าเพื่อนเรา shutdown เลยทันที อ่ะยิงป้อมกันเราจะไหลป้อมกันแล้วผมเราจะไม่ห่วงเลยครับ ในการไหลป้อมช่วยตัวด้วยนะครับผมเกมนี้ผมจะบอกว่า ใช่ไหมเหมือนเกมวัตถุไปถ้าใครตีป้อมแตกถึงคุณจะมี kill จะมีค่า kill เยอะก็ตามจำนวนระดับการฆ่าเยอะก็ตามอ่ะในแต่ละฝั่งอ่ะแต่ละฝั่งไหนป้อมทำลายป้อมฝั่งตรงข้ามได้ฝั่งไหนก็ชนะไปเลยครับผมเกมนี้อยู่ที่ป้อมเท่านั้นนะ ไปเสร็จแล้วเราถอย <laughs> ปล่อยนกไป warp ก่อนแล้วกันนะเอ้ยกดผิดอ๋อไปกดไอ้นั่นไปกด <laughs> โอ้ยกดผิดกดอันนี้เฉยเลยแทนที่กด warp ไปกดปล่อยเกราะให้ตัวเอง จะปล่อยธนูดีไหมเนี่ยปล่อยแม่งไหมปล่อยแม่งเลยเอาไป โดนไหมโดนไหมล่ะโดนไหมล่ะไม่โดนชิว ผ่านไปอย่างร่องรอยอีกแล้วเรา <laughs> มืดตลอดเวลาช่วงนี้อะไรเนี่ยยิงก่อนยิงก่อนนี่แหละโหยเดี๋ยวเจ๊เห็นแบบแสงแบบจากตัวปืนป่ะ คิดว่าเราจะอยู่ในนี่เหรออยู่ในพุ่ม โอเค เราช่วยเพื่อนด้านล่างดีกว่าป่ะ เพื่อนกำลังตกกำลังลำบากเอ้ยเอ้ยเอ้ยมังกรมังกรยิงมังกรก่อนนี่นี่แหละนี่แหละเฮ้ยมันไม่ได้ต้องอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก่อนยิงก่อนตรงนี้ก็ได้อะโอ้โหโดนปืนแยก <laughs> เฮ้ยแค่นี้ชนะมังกรของเรา <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวไปดูเอ้ยไปข้างล่างดีกว่าแอลลี่ไอ้กำลังเปิดป้อมอย่างมันแหละ คาได้เป็นแอลลี่นี่ไงไปหลอยหลอยหลอยหันหลอยเธอหลอยเหรอบิงเหรอบิงเหรอนี่ <laughs> unstoppable Unstoppable เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมานี่อ่ะนี่อ่ะเพื่อนจะฆ่าเพื่อนดี double kill ไป dominating แล้ว เฮ้ยไอ้ปืนไอ้ปืนปืนปืน เดี๋ยว เอาอย่างนี้วะเดี๋ยวยังไม่ได้เดี๋ยวยังไม่ใช่ระยะ เอาอย่างนี้วะ ยิงดีไหมเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมยิงไปด้วยก็ได้อะเพื่อนเต็มตัวเพื่อนเพื่อนกำลังมาทางซ้ายกำลังวิ่งมาทางซ้าย เดี๋ยวโดนเพื่อนเฮ้ย ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อน เดี๋ยวมันไปโดนคลิปอ่ะเพื่อนหนึ่งสองสามยิงไอ้ยิงเอาเพื่อนเอาเพื่อนโดนด้วยนี่นี่ กอดไหล ทำตัว ทีไว้สวยงามเพื่อนกดไลค์ให้ด้วย โอเคมากลางมาเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนโดนแอลลี่โดนแอลลี่แอลลี่ยิงเพื่อนกูบอกนี่ไงตายแล้ว legendary หนีก่อนหนีก่อนกินกาน้ำกินกาน้ำมา <laughs> เดี๋ยวเราตามเพื่อน อยู่ตรงกลางไปก่อน ปักหวาดดีไหมปักหวาดก่อนดีกว่าอ่ะปักหวาดโอ้โหชัดเจนมาแอบหลอยเราอ่ะเนี่ย กิกะไอ้โม่งแดงกิกะน้ำก็ด้วย ไปเราต้องระวังตัวให้ดีครับผม ไอ้โม่งไอ้โม่ง <laughs> เรียกชื่อตัวอะไรไม่รู้แต่เรียกไอ้โม่งไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยมาแล้วเพื่อนเอาไว้เอายังเอายังเพื่อนเอายังโอ้โห เดี๋ยวเอาไว้ก่อนมันติดหน้าติดคลิปอ่ะไม่ใช่แนวไม่ใช่แนวที่ยิงได้ ยิงก่อนยิงก่อนแล้วกันตามเพื่อนตามเพื่อนก่อนอ่ะเรายิงกลางกลางไปก่อน เฮ้ยเหมือนข้างบนกำลังโดนรัวกันตรงนั้นนะ เรายิงตรงกลางแล้วก็เคลียร์กลางกัน อ่ะเอายิงดูยิงดูยิงโดยกลางไม่รู้ โดนไหมยิง เอ้ยโดนด้วยพอดีเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนนี่บิงแม่งเลยเอ้ยฆ่าไม่ได้แต่เพื่อนฆ่าได้อยู่อ่ะนี่แน่โหเพื่อนได้ double kill เลยเว้ย ไอ้โม่ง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  เพื่อนเพื่อนนี่แหละยิงธนูใส่ไม่โดน <laughs> เอาแอบไว้ต้องระวังตัวไว้ให้ดี ไปข้างบนก่อนเลยอ่ะ เพื่อนกำลัง เดี๋ยวช่วยเพื่อนตีป้อมข้างบนก่อน เอาป้อมบนแตกป้อมบนเขาใกล้แตกกับเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน กำลังโอกาสดีเลย อย่าปล่อยธนูยิงก่อนยิงก่อน เราเก็บไปเรื่อยผมเก็บหอมรอมริบไปเรื่อย ตีป้อมตีป้อม แตกแล้ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนแอลลี่แอลลี่มา ยิงเพื่อนยิงอีเอ้ย เฮ้ยเพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลุมเอ้ยทะลุนี่เลย เอ้ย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 โอ้โห double kill เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเอา โดนตายเลย3 2 1ข้าเกิดแล้วไปครับมา โอเค นี่กันนะมันจะตีตัวใหญ่ไหมนะเอาทะลุก่อนไหม ยิง โดนไหมเนี่ย โดนไหมโอ้โหพอแกโดน <laughs> ไปเป๊ะ ไปสักครั้งหนึ่ง <laughs> ผมปกติวืดมาตลอด <laughs> โอเคเรายิงไปก่อนยิงไปก่อนนั่นแหละครับ นี่เอ้ยเอ้ยโหนกพอดีเลยเดี๋ยวไอ้กิ้งก่า <laughs> ก่าตามกินข้าวอะฮะต้องตามฆ่าตีเนี่ยนี่ <laughs> สวยงาม ไปเซราฟีเอโม เฮ้ยขโมยดีกว่าวะแอลิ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 ก่อน เอ้ยโอ้ฆ่าไปทันเพื่อนเราฆ่าก่อนละเพื่อนเรามีชีวิตใช่ไหมเพื่อนเรามีไอ เกิดใหม่ด้วยฟรีได้แล้วตายเอ้ยตายแล้วเกิดใหม่อีกรอบนึงผมพูดอะไรเนี่ย โอเคครับมาเรากลางดีกว่ากำลังนัวเลย เราไปต่อครับตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเคเฮ้ยโอ้โหตรงนั้นกำลังนัว ปล่อยยิงนี่เพื่อนได้แรมเพจไปแล้ว อ่ะเดี๋ยววะต่อยธนูแม่งเลยไหมธนูเซลฟี่ไหม เวิร์ดดิกโอ้โห ตรงนี้ก็ได้เราตีป้อมเลยเอ้ยวิ่งไป โอ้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 เจ็บเจ็บโอ้ไอโม่งไอโม่งอย่าไอโม่งใจเย็นไอโม่ง <laughs> เฮ้ยเอาตายเลยโม่งโดนอะไรวะน่ะโดนอ๋อ skill ของตัวนั้นโอ้จบแล้วใช่ตีป้อมเลย <laughs> โอ้ย yeah <laughs> victory โอเค โอเคครับผมเป็นไงครับเพื่อนๆบอกว่าเพื่อนชอบกันครับผมนี่ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไม้หนุ่มนะครับผมทุกนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งถ้ามีเวลาเดี๋ยวตัดต่อคลิปอะไรอีกรอบหนึ่ง <laughs> ซึ่งวันนี้โอเคครับไงขอบคุณทุกคนมากครับที่มาร่วมกันสนุกดูคลิปของผมนะครับ ยังไงก็ผมขอตัวไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมยังไงก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย